หลวงพ่อเล่าเรื่องผี ตอน ฤทธิ์อภิญญาหลวงพ่อปาน จากพระธรรมเทศนาของหลวงพ่อฤๅษีลิงดำ วัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี ท่านผู้ฟังทั้งหลาย วันนี้ตรงกับวันที่ 31 มกราคม พ.ศ. 2514 วันนี้มาคุยถึงเรื่องหลวงพ่อปานกันต่อ เอากันเรื่องเล็กๆ น้อยๆ เรื่องเกล็ดๆ เท่าที่ชาวบ้านเขาร่ำลือกัน นั่นก็คือเรื่องล้างชาม เรื่องล้างชามนี่มีอยู่ว่า ในงานเทศกาลครั้งหนึ่งเป็นงานของหลวงพ่อปานเองคนมาก หลวงพ่อปานเวลาจัดงานท่านเลี้ยงชาวบ้านคือตั้งโรงครัว เรียกว่าอาหารการกินอุดมตลอดเวลา เรื่องการกินไม่ต้องห่วง ถ้าไม่เลือกกับข้าวละไม่ต้องห่วงเรื่องการกิน แกงประจำของท่านใครจะมีแกงอย่างอื่นท่านไม่ว่า แต่แกงสองอย่างไม่มีไม่ได้ นั่นคือแกงคั่วส้มผักบุ้งกับหัวตาลต้มปลาร้า ขนมของท่านก็มีสองอย่าง ข้าวตอกน้ำกะทิกับแมงลักละลายน้ำ เรียกว่าขนมสองอย่างแกงสองอย่างนี่ต้องมีประจำ แต่แม่ครัวจะทำอย่างอื่นด้วยก็ได้ ไม่เป็นไร ไม่ว่าเหมือนกัน ทีนี้การเลี้ยงคนในสมัยนั้นคนนิยมกินข้าวโรงครัวมาก เพราะร้านค้าไม่ค่อยจะมี แล้วก็ชาวบ้านยังไม่ค่อยเลือกอาหาร ตามชนบทก็กินอย่างเรียกว่ากินอิ่มไม่ใช่กินอวด เพราะงั้นคนกินก็มีมาก คนครัวก็มากพอ แต่ว่าคนล้างชามนี่มีน้อย ชามที่เขากินแล้วยังล้างไม่ทัน คนที่มากินใหม่ก็ไม่มีชามจะกิน นี่เป็นเรื่องลำบากของคนทำครัว คนกินน่ะไม่หนัก ทีนี้คนล้างชามน่ะหาล้างไม่ทัน ก็ปรากฏว่าหาคนช่วยยาก อย่างอื่นมีคนทำงานเยอะ แต่คนล้างชามมีน้อย คนล้างชามสมัยนั้นก็ชื่อตาเผือด นี่อาตมารู้จักสมัยที่แกแก่แล้ว คนนี้มีร่างกายแข็งแรงมาก เป็นสัปเหร่อประจำวัด แกก็มารายงานหลวงพ่อปาน บอกว่าหลวงพ่อขอรับ ท่านใหญ่ขอรับ กรุณาให้ใครไปช่วยล้างชามด้วยเถอะ เพราะว่าการล้างชามนี่ไม่ทันกับคนกินจริงๆ คนกินมาก คนล้างชามมีน้อย ชามที่มีอยู่ก็มากเหมือนกัน แต่ว่าล้างไม่ทัน เพราะคนล้างไม่มี หลวงพ่อปานท่านบอกว่า เวลานี้งานก็คั่งด้วยกันหมด จะหาใครมาล้างได้ล่ะ เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เอาชามใส่ตะกร้าแล้วเขย่าเขย่าซี มันถึงจะไว ไปล้างทีละลูกทีละลูกมันจะทันยังไง คนเขากินทีนับสิบ แล้วชามที่เขากินแล้วเขาไม่ได้ล้างเข้าไป นี่มันเปื้อนคราวหนึ่งนับสิบ ล้างทีละลูกแกจะไปล้างทันได้ยังไง ตาเผือดแกฟังอย่างนั้นแกก็ปฏิบัติตามคำสั่งทันทีขนชามลงท่าน้ำใส่ตะกร้าเขย่า เรียกว่าเขย่าอย่างไม่ปราณีกันเขย่าแล้วก็ส่ายไปส่ายมาให้ชามเกลี้ยงได้ผลดีมากแต่น่าแปลกคือชามมันไม่แตก คราวนี้ก็เอาละเกิดเรื่องใหญ่มันมีเรื่องใหม่ขึ้นมาเรื่องหนึ่ง หลวงพ่อปานแจกของก็มุงกันมากอยู่แล้วมหรสพที่มีอยู่คนก็ล้อมกันแน่นขนาด แต่ว่านั่งอย่างมีระเบียบไองานใหม่เพิ่มขึ้นคือตาเผือดล้างชาม ใส่ตะกร้าเขย่าเป็นงานใหม่สำหรับงานนั้นเรียกว่าเป็นมหรสพใหม่ คนมาดูกันแน่นขนาดตาเผือดแกก็เขย่าชามหน้าตาเฉยไม่มีความรู้สึกอะไรชาวบ้านทั้งหลายก็พากันวิพากษ์วิจารณ์ว่าประเดี๋ยวชามก็แตกหมดบางคนก็ร้องห้ามบอกว่าลุงอย่าไปเขย่าอย่างนั้นสิประเดี๋ยวชามก็แตกหมดตาเผือดแกตอบว่ายังไงแกตอบว่า นี่ชามของวัดบางนมโคนาเป็นชามของท่านใหญ่คือหลวงพ่อปาน จะแตกหรือไม่แตกไม่ใช่ของฉันเมื่อท่านสั่งให้ฉันเขย่าฉันก็เขย่า หากว่าฉันไม่เขย่าก็ไม่ทันพวกแกใช้ พวกแกกินกันคราวหนึ่งนับสิบสิบคน แล้วฉันจะมานั่งล้างชามทีละลูกทีละลูกยังไง พวกแกกินแล้วก็ไม่ล้างชามกัน ตาเผือดรู้สึกว่าแกเป็นคนปากร้ายอยู่สักหน่อยแต่ว่าผลที่ปรากฏแกเขย่าแรงๆแล้วก็ส่ายไปส่ายมาแล้วก็เทกองเข้าไว้พ่อไม่จัดเรียงเสียด้วยเทกองเข้าไว้ เทเสร็จแล้วก็เทกองมารวมกันเทใส่กระบุงใหญ่ๆกองรวมกันแล้วก็เอาใหม่ที่ยังไม่ได้ล้างใส่ตะกร้าไปเขย่าอีก บรรดาประชาชนที่สนใจเข้ามาดูชามที่ตาเผือดล้างเป็นชามก๋วยเตี๋ยวมันแตกหรือไม่แตก ก็ปรากฏว่าไม่มีชามแตกสักใบเดียว เรื่องนี้เป็นที่เล่าลือกันมากคนที่เห็นในสมัยนั้นในขณะที่ตาเผือดล้างชามแล้วก็ยังมีชีวิตอยู่ในกรุงเทพคือพันเอกแสวงแก้วมณี ท่านผู้นี้บอกว่าเห็นกับตาตัวเอง เรื่องนี้หลวงพ่อปานท่านจะเสกท่านจะเป่ายังไงก็ไม่เห็นท่านทำนี่ก็เป็นอันว่าเรื่องล้างชามผ่านไปนะเป็นสิ่งมหัศจรรย์ แล้วข่าวมหัศจรรย์ของคนสมัยนั้น ทีนี้ต่อไปก็เอาเรื่องอะไรดีล่ะเอาเรื่องเรือยนต์หยุด เรื่องเรือยนต์หยุดนี้เป็นข่าวอยู่เสมอในสมัยนั้นคือว่าสมัยตอนต้นก็มีเรือเขียวเรือแดงรับคนโดยสาร ตอนเช้าเรือเขียววิ่งมาลำหนึ่งแล้วก็เรือแดงหนึ่งลำจากอำเภอผักไห่ถึงกรุงเทพแล้วตอนเย็นก็มีเรือเขียวหนึ่งลำเรือแดงหนึ่งลำวิ่งจากกรุงเทพถึงอำเภอผักไห่ ผ่านหน้าวัดบางนมโค แต่บรรดาเรือทั้งหลายนี่เวลาวิ่งผ่านหน้าวัดไม่เบาเครื่องคลื่นมันกระจัดแล้วก็เป็นที่เดือดร้อนของคนไข้ไม่สบายที่มารักษาโรคกับหลวงพ่อปาน เอาเรือมาจอดที่หน้าวัดเป็นต้นคล้ายกับวัดอื่นเขามีงานแต่นั่นเป็นยามปกติ เพราะคนไข้ของหลวงพ่อปานนี่ท่านสร้างสถานที่พักไว้ให้ คือตั้งเป็นโรงอาศัยคนไข้เรียกว่าโรงคนไข้จุได้ประมาณสัก200คนนอนเรียงกัน2แถวแล้วมีบริเวณกว้างมีที่ทำครัวถ้าไม่พอบางคราวก็ไม่พอต้องอาศัยศาลาการเปรียญบ้าง หนักเข้าก็ต้องอาศัยหน้ากุฏิพระบ้างคนไข้มากขนาดนั้นเพราะโรงพยาบาลหรือสุขศาลาเวลานั้นก็หายาก หมอที่ตั้งทำการรักษาตามนิธิเจริญก็ไม่มีก็มีแต่หมอโบราณเขาก็เอาสตางค์มารักษาที่หลวงพ่อปานดีกว่าไม่ต้องเสียสตางค์จะเสียก็สตางค์ค่ายายาหม้อหนึ่งก็ราคา2 บาทไม่มากค่ากับใบระกาหรือใบระกากับยาแพรกสำหรับอาหารการบริโภคถ้าไม่มีก็กินกับหลวงพ่อปานสบายเป็นอันว่ารักษาสบายกัน ทีนี้บรรดาเรือเขียวก็ดีเรือแดงก็ดีแต่ว่าเรือเขียวเป็นเรือของขุนพิทักษ์เขามีความเคารพในหลวงพ่อปานมาก เวลาเข้าเขตวัดบางนมโคก็วิ่งเบาเบาเครื่อง ถ้าเรือมากเท่าไรก็เบามากเท่านั้นจนกระทั่งคลื่นเป็นลูกเล็กๆเรือก็โคลงบ้างเรือที่จอดอยู่หน้าวัดแต่ก็ไม่มากนัก แต่ว่าไอ้เรือแดงนี่เป็นเรือของฝรั่งเขาสยามสติมแพ็กเก็ตเขาให้ชื่อของเขาอย่างนั้นก็ไม่ค่อยจะเบาวิ่งตามอัธยาศัยตามสบาย แต่ความจริงคนบังคับเรือก็เป็นคนไทยไม่ใช่ฝรั่งแต่เขาถือว่านายก็เป็นฝรั่ง วันหนึ่งหลวงพ่อปานท่านมานั่งอยู่หน้าวัดท่านก็นั่งมองว่าไอ้เจ้าเรือพวกนี้นี่มันไม่รู้จักเกรงใจคนไข้คนป่วยบ้างเรือเขาจอดกันอยู่มากๆเรือกระทบกันมีอันตรายมันก็วิ่งตามอัธยาศัยของมันนี่มันจะเบาสักนิดชั่วระยะหน้าวัดประมาณ5 เส้น นี่มันก็จะไม่ช้าสักเท่าไหร่ ขณะนั้นที่นั่งอยู่มีคนอยู่2 คน คือตายุงกับตาวง2 คนด้วยกัน เขาก็ว่าท่านขอรับก็ทำให้มันวิ่งไม่ได้เสียไม่ได้หรือขอรับ หลวงพ่อปานท่านบอกว่ามันเป็นของไม่ยาก จะให้มันวิ่งไม่ได้นะทำได้แต่จะให้เสียเลยไม่ได้จะทำลายทรัพย์สินเขาไม่ได้ ตายุงตาวงแกก็เลยบอกว่าเอาให้มันวิ่งไม่ไหวอย่างเดียวแต่เครื่องไม่เสียได้ไหมขอรับ หลวงพ่อท่านบอกว่าทำได้ แล้วต่อมาอีกวันหนึ่ง ถึงเวลาที่เรือจะมา เรือเมจะขึ้น มันเป็นเวลาตอนเย็นก็ประมาณสัก4 หรือ 5 โมงเย็น เรือขึ้นจากกรุงเทพ ถ้าหากว่าตอนเช้าก็ประมาณโมงเช้านี่หนึ่งลำ และประมาณ2 โมง 3 โมงอีกหนึ่งลำ แล้วก็วิ่งระยะห่างกัน เรือเขียวกับเรือแดงออกไม่พร้อมกัน เรือแดงออกก่อน เรือเขียวออกทีหลัง ถึงเวลานั้นท่านก็ไปนั่งหน้าท่า ตายุงกับตาวงก็ไปด้วย ไปนั่งดูว่าเรืออะไรที่มันไม่เบาที่หน้าวัด คือวิ่งแล้วไม่เบาเครื่อง ก็ปรากฏว่าเป็นเรือแดง เรือแดงลำนั้นในสมัยนั้นชื่อว่าโอปอ แปลว่ายังไงก็ไม่ทราบ เขาเขียนว่าโอปอ วิ่งมาก็เต็มฝีจักรใช้เครื่องกลไฟใช้เครื่องไอน้ำนะ พอเข้าเขตหน้าวัด หลวงพ่อท่านก็นั่งอยู่กลางๆวัด เจ้าเรือนั้นมันก็ไม่เบาเครื่อง ตายุงกับตาวงก็ร้องบอกว่าท่านขอรับให้มันหยุดเสียได้ไหม ท่านก็บอกว่าได้ เขาก็บอกว่าหยุดได้แล้วนี่ขอรับหน้าวัด หลวงพ่อก็เลยบอกว่าอ้าวมันก็หยุดแล้วนี่ ท่านว่าอย่างนั้น ความจริงเรือยังใช้ฝีจักรเต็มที่ เวลาที่ท่านบอกว่าหยุดแล้วนะความจริงมันยังไม่หยุดมันวิ่งอยู่ แต่พอท่านพูดก็ปรากฏว่าเรือไม่เคลื่อนที่ ไอ้เจ้าเรือยนต์มันใช้ฝีจักรเต็มที่ ใบพัดของมันหมุนน้ำเป็นฟอง แต่ว่าเรือไม่ไป คราวนี้ก็ยุ่ง จะหันซ้ายหันขวามันก็ไม่หัน คล้ายกับปักสมอดึงไว้ทั้งหน้าหลัง นี่เป็นเรื่องแปลกจริงๆ เจ้าหน้าที่ของเรือก็วิ่งกันไขว่ไม่รู้จะทำยังไง ในที่สุดนายท้ายก็สั่งดับเครื่อง เรือหยุดเครื่องแล้วก็เรียกเรือเล็กหนึ่งลำมารับเข้ามากราบหลวงพ่อแล้วก็ขอขมาโทษ หลวงพ่อปานท่านบอกว่าอ้าวก็เครื่องมันไม่ได้เสียไม่ใช่หรือ เขากราบเรียนท่านว่าเครื่องไม่เสียครับ แต่ว่าเรือมันไม่ไป หลวงพ่อท่านถามว่าทำไมจึงไม่ไปล่ะรู้ไหม น่ากลัวว่าเขาคงจะคิดได้ เขาก็เลยบอกว่าผมมาหน้าวัดของหลวงพ่อ ผมไม่เคยเบาเครื่องเรือจอดอยู่มาก เห็นจะเป็นเพราะผีหรือเทวดาหรือพระที่วัดนี้มีความศักดิ์สิทธิ์ ท่านจะโกรธผมคงทำไม่ให้เรือไป หลวงพ่อปานก็เลยถามว่าต่อไปนี้จะเบาเครื่องได้ไหมล่ะ ถ้าเบาได้ละก็เรือมันก็วิ่งได้ แต่ถ้าเบาไม่ได้เรือมันก็วิ่งไม่ได้ ทีหลังถ้าเข้ามาวัดนี้ไม่เบาเครื่องเรือละก็เรือมันจะไม่ผ่านหน้าวัด คราวนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่นายท้ายกับเอนจิเนียร์ก็ก้มลงกราบบอกว่า นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขอรับกระผมจะสั่งพรรคพวกทั้งหมดว่า ถ้าเข้าเขตวัดนี้ให้เบาเครื่อง หลวงพ่อท่านก็บอกว่า ถ้ามีมันญาติดีอย่างนั้นเห็นใจคนอื่นแบบนั้นก็ใช้ได้ เครื่องมันก็ไม่เสียเรือก็จะไปถ้ามิฉะนั้นล่ะก็ถ้าเธอมีจิตคิดว่าหาผลประโยชน์เฉพาะส่วนตัวเป็นสำคัญ เรื่องของตัวสำคัญกว่าเรื่องของคนอื่นล่ะก็ เรือมันจะเข้าเขตวัดนี้ไม่ได้ เอากลับไปได้แล้วนี่มันก็ไปได้แล้วนี่นะ สองคนกราบลงไป พอขึ้นเรือก็ปรากฏว่าเรือสามารถวิ่งไปได้ตามปกติ นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาก็ปรากฏว่าเรือทั้งหลายไม่ใช่แต่เฉพาะเรือแดงของบริษัทสยามสติมเป็กเก็ตจะเป็นเรือขนาดไหนก็ตามต่างคนต่างก็เบาเครื่องกันเป็นแถว อย่างนี้ก็ดีเหมือนกันผลที่ปรากฏขึ้นมาอย่างนี้เป็นเรื่องอภิญญาสมาบัติแต่ว่าท่านก็ไม่ได้แสดงอวดใคร ท่านทำเพื่อเป็นการสงเคราะห์บรรดาประชาชนที่มาจอดเอาคนไข้มารักษาที่วัดของท่าน เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องผ่านไป